สวัสดีครับผม .a
ผม .b ครับผม
วันพวกเรานะครับสองคนเป็นแอดมินเพจ .a 2 shop thai
อ๋อมันทำอะไรครับเนี่ย
.a 2 shop thai นี่เป็นขายของในดอทไอเทมในดอทนะขายทุกอย่างถ้ามี
อ๋อทุกอย่างหรือเปล่า
สั่งเข้ามาเหอะนะ ถ้าเกิดหาได้ก็ขายหมดอะ
อ๋อโอเคแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
นะ วันนี้มาแจกของแจกคอเรีย Baby Roshan
โอ้โหแจกน้องฮานของเรานี่เองครับผม
ใช่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปประกาศเอาไว้ว่าใครมากดไลค์กดแชร์กับเราเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับน้อง Baby Roshan ตัวนี้ไป
อ๋อ
นะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนน้อง Baby Roshan เนี่ยมันน่ารักน่าชังขนาดไหนแบบ
อ๋อ
เห็นแล้วมันอยากได้ขนาดไหน เพิ่มความอยากได้
โอเคครับ
นี่ครับนี่คือน้อง Baby Roshan ของเรานะแบบขยับได้
อ๋อ ตัวนี้นี่เองครับผม
แหมน่ารักจริงแอดมินยังอยากได้เลยอ่ะ
อ่าราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมเคยคิดจะซื้อเหมือนกัน
แต่
แต่ว่ามันแพงอ่ะ
15 เหรียญครับผม
15 เหรียญน่ะ
400-500ครับโอ้โหแอดมินใช้ไก่ธรรมดาอยู่ครับ
400-500 อ่ะ โอ้อันนี้ไก่ธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะแต่ไม่เป็นไรคราวนี้เรา
<laughs> ครับ ไม่เป็นไร เราแจกครับผม
ซื้อมาแจกเนาะเราซื้อมาแจกกับแฟนเพจของเรา
โอเคครับ อืม
นะที่ได้มากดไลค์กดแชร์กับเรา
แล้วทำยังไงถึงจะได้ครับผม
ก็ง่ายๆเลยก็กดไลค์กดแชร์นั่นแหละก็พูดไปแล้วไง
อ๋อ
ทีนี้เรามาดูก่อนตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่ประมาณ355คนแล้วก็มีคนกดแชร์อยู่332คนมี20คนไม่กดแชร์
อืม
เอาไง20คนนี้ดิ
อืม ก็ปล่อยครับผมเรา
ปล่อยคืออดเลย
อดนะครับ
อดเลยไม่ยอมกดแชร์บอกให้กดไลค์กดแชร์ไม่ยอมกดอดไปเลย2คนนี้20คนนี้
<laughs> ก็ ครับผม
ถ้าโชคดีนะถ้าโชคดีได้ขึ้นมาเป็นได้มาเป็นคนที่ได้นะ
โอเค อ่าโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนจะแจกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันว่าเราจะแจก ก็
อืม
ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวเราอธิบายกติกาก่อน
เอากติกา
นะก็คือเราจะแจกเอ้ยไม่ใช่เราจะแจกเราจะ สุ่มผู้โชคดีขึ้นมา3คน นะครับโดยที่มีตัวจริงเนี่ย1คน แล้วก็ตัวสำรอง2คน
อืม สองคน
โลหะเราแจกตัวเดียวนะไม่ใช่สุ่ม3คนได้3คนนะก็คือมีตัวจริงคนนึงแล้วก็ตัวสำรองอีก2 คน
อ๋อ อ๋อถ้าตัวจริงไม่มา
ก็ตัวสำรองก็เอาไป
อ๋อโอเคครับผม
นะโอเค โดยการสุ่มเนี่ยเราจะสุ่มจากโดยใช้เว็บนี้ เว็บชื่อว่า
อ๋อชื่ออ่านยากครับผม
proposalservice.com อ่านยากอ่านไม่ออกเหมือนกันไม่รู้ชื่อใครแต่ว่า
อ๋อ
ก็จะสามารถเอาโพสต์เรามาลงแล้วก็สุ่มได้ว่าเอาเฉพาะคนที่ไลค์
โอเคครับ
นะมาสุ่มออกมาแล้วก็ดู Facebook Profile ของเขา
อืม ครับ
นะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราสุ่มเสร็จแล้ว นะอันนี้คือผู้โชค ดีหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้คือสุ่มให้ดูเฉยๆว่าสุ่มแล้วมันข้อมูลเป็นประมาณไหนอันนี้ก็คือ
อ๋อ เป็นทดสอบนะครับอ๋อ
ทดสอบไปเฉยนี่คือซวยเหมือนกัน
อ๋อแล้วแสดงว่าคนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ก็อยู่มีโอกาสได้อยู่ดีถ้าโชคดีขึ้นมาอีกนะ
อ๋อยังมีโอกาสได้อ๋อ อ๋อโอเคครับ
คือถ้าโชคดีขนาดนั้นเอาไปเถอะ
อ๋อได้ได้ได้
เนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะโดยการสุ่มเนี่ยเราจะเรียงลำดับก็คือสุ่มจากผู้
ครับผม
เป็นสุ่มจากตัวสำรองอันดับ2นะครับแล้วก็สุ่มตัวสำรองอันดับ 1 แล้วก็สุ่มตัวจริง
แล้วก็ตัวจริงอ๋ออย่างนี้
ใช่เราจะสุ่ม3อันดับอย่างที่เราบอกไว้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวสำรองอันดับ2กันก่อน
โอเคครับ อ่า
นะครับเริ่มสุ่ม โดยหลังจากที่เราสุ่มเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเข้าไปที่ โปรไฟล์ของคนที่ได้ เป็นได้อะไร ได้ สิทธิ์รับรางวัลได้สิทธิ์รับรางวัล นะ
อืมครับผมเพื่อ
โดยที่เราจะเข้าไปเพื่อตรวจสอบว่าคุณได้แชร์จริงหรือเปล่า
อ๋อแล้วถ้า
แต่ว่าถ้าได้แชร์จริงเนี่ยแค่แจ้งชื่อมาเราส่งของให้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวจริงนะ
ใช่
หรือว่าตัวจริงไม่มาเอาอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีเนี่ย บางคนอาจจะไปเผลอปิดไว้ หรือว่าอาจจะเป็น สิทธิส่วนตัวอะไรของเขานะเราก็จะให้ส่งหลักฐานมานะส่ง
อ่าครับ
message มาให้เรา
อ๋อส่งหลักฐานมาได้
ทาง ช็อปไทยนี่แหละ
อ๋อครับผม
นะส่งมาอัดมาแล้ว
มาแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ผู้สำรอง
เราก็จะมาดูอันนี้เดี๋ยวก่อนตรงนี้ตัวสำรองอันดับ2
นี่ ตัวสำรองอันดับสองครับนายซีเล็กครับผมไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่แป้งนะ
อ๋อไปก็ได้
แป้งนะ ไม่ไหวนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเลยจะอยู่ในนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าใครยังตัวสำรองอันดับ2คนนี้ชื่อว่า
อ่า เอกลักษณ์
ละ เอกรัตน์ศรีโลดนพคุณ
เอกลักษณ์ครับผม อ๋อครับผม
นะครับผมเราขอเข้าไปดูหน่อยนะว่าได้แชร์ไว้หรือเปล่า
อ่า
ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ ไม่ได้แชร์เอาไว้
ไม่แชร์ครับก็ตัวสำรองอันดับสองครับ
ตัวสำรองอันดับ2ไม่เป็นไรโอกาสได้
อืมไม่เป็นไร ก็ยังมีครับ
ก็ยังมี
อ๋อ
นะก็คือส่งหลักฐานเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ลงชื่อไว้ตัวสำรองเป็นตัวสำรองอันดับ2 ถ้าอันดับ1กับตัวจริงไม่เอา
อ๋อครับ
คนนี้ก็จะได้ไป
อ๋อได้ครับ
อันนี้คือคุณเอกรัตน์ศรีพจนพคุณนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็ได้ เป็นตัวสำรองอันดับ2หรอ
โอเค
เนาะ
ต่อไป
เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไป อันนี้จะเป็นตัวสำรองอันดับ1
อ๋อโอเคครับผม
นะครับ
แล้วถ้า มีระยะเวลาหรือเปล่าครับว่าต้องมารับภายในกี่วัน
2 วันเรากำหนดไว้2วันลืมบอกไป2วันก็คือตัวจริงเนี่ยมีเวลาเอาถึงวันจันทร์
ประมาณ สองวันนะครับอ๋อ อ๋อครับผม
นะครับวันจันทร์ถ้าตัวจริงไม่มาเอาจะให้ตัวสำรอง นะครับ ใครเป็นเพื่อนตัวจริงเนี่ยก็ บอกให้รีบมาเอาแล้วกัน นะหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนตัวจริงแล้วตัวเองเป็นตัวสำรองก็ไม่ต้องบอกมัน
<laughs> โหดร้ายนะครับ
ก็ มีเวลาให้2วันครับ ถ้าเกิดว่าตัวจริงไม่มาเอาเราก็จะให้อันดับ2ก่อน แต่ถ้าอันดับ2ยังไม่มารายงานตัว
ก็ให้อ๋อโอเคครับ
ก็จะให้อันดับ 3โอเคมาแล้วครับ
มาแล้วครับผม
เรามาดูกันเนาะใครได้ สิเล็กอีกแล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะครับอ่า
คุณคาทานยูกตัญญู
กตัญญูครับผม
นะครับดว
ดวงบัวครับ
งบัวนะครับ
อ่า
คุณกตัญญูดวงบัวนี่เป็นผู้ที่
ครับ อันดับ
ได้เป็นตัวสำรองอันดับ
หนึ่งอ๋อถ้าตัวจริงไม่ได้
1นะครับเราจะมา เดี๋ยวนะ
มีหรือเปล่าเอ๊ะ ทำไมอ๋อมีครับ
อ๋อมีอยู่แต่ว่าไม่ได้โพสต์มาเป็น
มีการแชร์
อาจจะไม่ได้เปลี่ยน
เป็นพับลิก
ไม่ได้อะไรมานานแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร
ก็มีโอกาสนะครับ
ก็มีโอกาสได้ก็คือส่งหลักฐานเข้ามาแล้วกันว่า
ก็ส่งหลักฐานมา
ได้โพสต์แล้วก็แชร์ไว้
ถ้าตัวจริงไม่ได้ก็ได้คนนี้นะครับ
นะครับ ใช่ถ้าตัวจริงไม่ได้คนนี้ก็จะได้ไปนะครับ สุดท้ายละสำคัญละเนี่ยเราจะมาดูตัวจริงกันละ
โอเค ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นละ
คนนี้คือตัวจริง
ตัวจริงแล้วคราวนี้
loading ครับผม
ไอ้พวกที่ไม่ได้ ได้ตัวสำรองที่ซวยนะถ้าได้อีกซ้ำเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะต้องให้ตัวจริงอย่างเดียว
ถ้าตัวจริงมา อ๋อไม่ได้ ใช่
นะ ถ้าตัวจริงไม่มาเอาทำไง เฮ้ยไม่ใช่ถ้า3คนไม่มาเอาทำไงเนี่ย
ถ้าสามคนไม่เอาก็ต้องสุ่มใหม่นะครับผม
ลูกแอดมินขอไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ได้ครับ <laughs> อ๋อ
อยากได้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะอยากได้จริงๆนะเนี่ย
ต้องให้แฟนเพจเรานะครับผม
โหเซ็งเลยอะ
สัญญาไว้แล้ว รอนะครับตื่นเต้นนะครับ
หรอทำไมตัวจริงมันนานกว่าตัวสำรอง
น่า ตื่นเต้นครับลุ้น
มันนานจริงๆตัวจริงเฟ้นหากันมาโอ้มาแล้วครับ
มาแล้วครับ ผลจากการสุ่มชื่อมาแล้ว
ผลจากการสุ่มชื่อมาแล้วเราจะมาเรียนรู้กันแล้ว
เขาเป็นใครมาแล้ว
ว่าผู้โชคดีคนนี้จะเป็นใคร
อ่า
ไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาทำให้คน300กว่าคนอกหัก
โอเคครับผม
300คนอกหักอดน้องฮาน
อดต้องหาครับผมต้องดูหน้าเขาหน่อยละ
ต้องมาดูหน้าเขาหน่อยจำหน้าเอาไว้ครับผมคนคนนี้ครับทำให้คน300 คนอกหักก็คือคุณ
ก็คือ คุณพิม
พีมพีนัท
พนัทครับ
ทาน พีมพนัท ช่างมันแล้วกันนะครับชื่อเดี๋ยวเราเข้าไป
อ่า เข้าไปดูครับผม
ดูครับว่าได้ แชร์ไว้หรือเปล่าไม่แชร์เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ได้
แต่ต้องส่งหลักฐานมา
ใช่ครับนี่คือคุณพีมพนัทนะครับทำอะไรครับ
อ๋อ
ก็ เท่าที่ดูนี่ก็ไม่มีไว้อยู่บน wall นะครับแต่ไม่เป็นไร
ไม่มีการแชร์
ให้ส่งรางวัลมาเดี๋ยวตอนนี้นี่จะปิดวิดีโอกันแล้ว
ก็
จะปิดวิดีโอใจเย็นครับเรายังมีบอกก่อนอันนี้เป็นการแจกโลฮานเอ้ยเป็นการแจก
<laughs> อ๋อ
Baby Roshan ครั้งแรกของเรา
อ๋อแสดงว่า
ครั้งแรกแปลว่าเรามีแจกอีก
ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปครับครั้งต่อไปก็คือนับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเราจะแจกไปอีกอาทิตย์หน้าวันเสาร์เหมือนเดิมเราก็จะประกาศผลเหมือนเดิมเลย
อ๋อ เหมือนเดิมเลยอะครับ
เหมือนเดิมเลยคือแจกโลฮานเหมือนเดิมแต่ว่า
มีแต่ด้วย
ก่อนอ่านวิดีโอในแอดมินคิดได้เรื่องหนึ่ง
ว่า
คิดได้ว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าคนไลค์คนแชร์แล้วสุ่มเฉพาะคนไลค์คนแชร์เนี่ยอย่างนี้ แอดมินก็แค่ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไม่บอกเพื่อน
อื
เดี๋ยวเพื่อนมากดไงเดี๋ยวเพื่อนมากดปุ๊บ
ม เดี๋ยวอด
อดเลยอะแบบ
เออมีโอกาส
ยิ่งเพิ่มโอกาสยิ่งเพิ่มศัตรูอะใช่ไหมแอดมินก็
อืม
แกล้งไม่กด เอ้ยแกล้งกดแล้วก็อาจจะทำอะไรก็ได้ไม่บอกเพื่อนเงียบๆ
อ๋อ อ๋อ มีวิธีการแก้ไขคือ
แอดมินก็เลยคิดใหม่บอกว่าเอางี้ละกัน อยากให้คนมากดไลค์กดแชร์เยอะ
อืม
ก็คือ ถ้ามีการอาทิตย์หน้านะครับถ้ามีการกดไลค์กดแชร์เนี่ยจำนวนไลค์กับจำนวนแชร์เนี่ยรวมกันเกิน 2,000
เกิน2,000ครับผมจะทำ
ใช่ จะไลค์ 1,900 แชร์100 ก็ได้
ก็ได้ อืมครับ
เกิน 2,000 นะ 2,000 พอดีก็ได้
เกิน 2,000 ได้ครับ
แอดมินจะแจกเพิ่ม
แจก
โดยตัวที่แอดมินแจกเนี่ยคือตัวนี้ครับ ตัวอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
Prismatic Drake
Prismatic Drake เป็นมังกรน่ารักเลยนะครับ
อันนี้เป็นมังกรน่ารักเหมือนกันไม่แพ้น้องฮานเลย
โอ้โห
อยากได้เหมือนกัน
โอ้โห
ตัวไหนอยากได้นะแจกหมด
<laughs> ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ราคาใน Steam Store นะครับ จะอยู่ที่
12 เหรียญครับผม
12 เหรียญครับผมก็อาจจะถูกกว่าน้องฮานหน่อย
อืม
แต่ว่าความน่ารักนี่ไม่แพ้กันเลย
อ่าครับ ไม่แพ้กันครับ
ไม่แพ้กันเลย อย่าลืมนะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์เกิน
2,000
2,000 รวมกันนะครับ ก็จะแจกตัวนี้ไปด้วย
โอเคมีโปสเตอร์ให้แชร์หรือเปล่าครับ
ในอาทิตย์หน้านะครับ เราจะใช้ในอาทิตย์ที่ใน คืนนี้แล้วกันเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะโพสต์
อ๋อคืนนี้เลยครับผม
โปสเตอร์ตรงนี้ลงไปเลย
ได้ครับผม
นะครับก็ทำการกดไลค์กดแชร์กันได้เลย เพื่อที่จะลุ้นรับน้องฮานตัวต่อไปสำหรับ300กว่าคนที่อกหัก
อืมก็ยังมีโอกาส
แต่คนที่เคยได้ไปแล้วนี่ทำไง คนที่เคยได้แล้วมีโอกาสได้อีกไหม
ก็มีโอกาสครับผมอ๋อเหรอ
เอาจริงเหรอ ก็คือได้ไปแล้วอะ
ก็ ถ้าได้ซ้ำขนาดนั้นก็เอาไปเถอะ
ก็ไม่เป็นไร คนที่เคยกดไลค์กดแชร์ไปแล้ว คนที่เคยได้รางวัลไปแล้ว หรือคนที่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า A.A2 Shop Thai เนี่ยมันทำอะไรแต่อยากได้น้องฮานอ่ะ
เออ
ก็มากดเถอะ
อ๋อ เอาได้ครับผม
เราอยากแจก
เราแจกนะครับแค่ทำตามกติกาเรา
ใช่ครับ ก็ วันนี้ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีเรามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีคุณเอกรัตน์นะครับศรีโรจน์นพคุณอันนี้เป็น
อ่า อ่าครับผม อ่า
คนที่ได้ตัวสำรองอันดับ2นะครับก็แจ้งเข้ามาด้วย3คนนี้นี่
อ๋อ
ไม่มีใครโพสต์ไม่มีคือเข้าไปดูไม่ได้ว่าแชร์จริงหรือเปล่าก็ส่งหลักฐานมาด้วย
อ๋อส่งหลักฐานมานะครับ
ถ่ายรูปก็ได้อะไรก็ได้ส่งมาทาง message นะครับของ
อ๋อ
.a2 shop thai
ได้หมดครับ
นะครับผมที่คุณได้กดไลค์เอาไว้
อืม
นะครับผมอันนี้ก็คือคุณ
นี่
กตัญญูนะครับ
ครับผม ดวงบัว
ดวงบัวนะครับ ก็ส่งมาด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคครับผม
หลักฐานเป็นตัวสำรองอันดับหนึ่ง
อ่าครับ
แล้วสุดท้ายนี่คือคุณตัวจริงครับ
ทีมพนัสครับผม
รีบมาเอาครับแต่ว่าตอนนี้ก็ส่งหลักฐานมาก่อน
รีบมาเอาเลย
แล้วก็รีบมาเอาไปได้แล้ว นะ
อืมครับผม
เดี๋ยวแอดมินไม่ให้เดี๋ยวเปลี่ยนใจ
<laughs> มีเปลี่ยนใจด้วย
มีเปลี่ยนใจเดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนใจรีบมาเอาไปได้แล้ว
ครับ โอเค
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ นะครับ
อืม
ตัวเพจของเรา
โอเคครับผม
ก็วันนี้ผม .a นะครับ
ผม .b ครับผม
ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ ฟังทุกท่านที่ทนฟังจนจบอ่ะนะ
<laughs> ครับผมก็นานอยู่
ก็ใครได้รางวัลก็รีบมาเอาแล้วกัน
โอเคครับผม
นะอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
ครับสวัสดีครับ
เอาให้เกิน 2,000 นะจะได้อะไรนะ
ได้สองตัว เด็กแล้วก็โลฮานด้วย
Prismatic Drake ด้วย แล้วก็โลหันด้วยใช่ครับสองตัวนี้นะครับ
มีทั้งสองตัว
ไปเล็งกันไว้ก่อนได้ครับ เอาไปนอนฝันกันก่อนได้สองตัวนี้
โอเค
โอเคครับแล้วเราลากันไปก่อนครับพร้อมกับโปสเตอร์ใหม่
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ